โอ้โห
ทดลอง test ทีวี 12 โวลต์นะครับผม
จะเลือกซ้ายหรือขวาของโมซาลาห์หลอกได้ครับโอ้โหตีเสมอได้ 1-1
เป็นทีวี DC นะครับผมทีวีตัวนี้ ประหยัดไฟครับผมใช้ได้ทั้ง AC และ DC นะครับ นี้เอามาคีบกับแบตเลยนะครับ กินไฟน้อยมากครับผม กินแค่ 20 วัตต์ครับผม
ดูแล้วก็จบครึ่งแรกตรงนี้แหละครับ
ชุดนี้ก็จะ
สถานการณ์ที่
มีกล่องดาวเทียมไว้ให้นะครับผม
เข้มข้นมากๆเลยนะครับ
PSI แล้วก็
เชลซีที่ก่อนที่จะมานอนตีเสมอภาพรวมแล้ว
จานดาวเทียมไว้ให้นะครับ มีรีโมท
จังหวะของเกม
ของทีวีแล้วก็
จะน่ากลัวกว่าลิเวอร์พูลด้วยซ้ำนะครับแม้ว่าจะครองบอลน้อยกว่าเล็กน้อยก็ตามครับ
สาย HDMI นะครับผมไว้ต่อด้านหลัง
เป็นคายฮาแวร์ตซ์นะครับมงให้เชลซีนำก่อนนาที 52 แล้วก็หลังจากนั้นช่วงทดเวลานะครับลิเวอร์พูลมาได้ลูกจุดโทษพร้อมใบแดงของริชเจมส์ครับเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับ
ใช้กับแบตรถกระบะก็ได้ครับผม 12 โวลต์กินไฟน้อยๆ ได้ทั้งคืนครับตัวนี้ ถ้าจะใช้กับชุดนอนนาก็แนะนำเนี่ยครับผม
ในช่วงทดเวลาไปแล้ว 5 นาทีครับทำให้เกมครึ่งแรกที่แอนฟิลด์ครับจบครึ่งแรกลิเวอร์พูลเสมออยู่กับเชลซี 1-1
ทีวี 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้ 21 นิ้วนะครับ ชุดนี้
อเล็กซานเดอร์อาร์โน
ด้านหลังก็จะเป็นที่เสียบ
มีเลือด ซาร่า
เนี่ยครับผมเสียบ
สายก้อยสายก้อยโชต้า
12 โวลต์ครับผมเสียบแจ็ค เห็นว่าปลั๊กไฟจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ จะใช้
โอ้
12 โวลต์เพราะว่ากินไฟน้อยมากครับ
จังหวะดีดเบี่ยงครับแล้วโชต้าขึ้นลูกกลางอากาศได้เอาชนะเดียโก้ซิลวานะครับ
นี่นะครับผม
ทีเด็ดของดิโอโก้โชต้าเลยครับคนนี้ทำได้
อันนี้ใช้กับกล่องฟูนะครับ
สวยมาก
เป็น Wi-Fi ไว้ดู ไฮไลท์ฟุตบอลได้นะครับผม ก็ เลือกดูครับจะดูคู่ไหน ผม
พรีเมียร์ลีกสดทุกคู่
ก็จะประมาณนี้ครับผมชุดนี้ครับ ขอบคุณครับ